ฮัลโหลทุกคน ลูกค้าตกลงขึ้นแบบเรียบร้อยค่ะ ทั้งสองเจ้าเลยนะคะ วันนี้ทั้งเช้าทั้งบ่าย วันนี้นะคะ ตอนบ่ายเราได้ทีมงานมาช่วยเราหนึ่งคนนะคะ ก็คือคนนี้ค่ะ นี่
ดีครับ ช่วงนี้งานเผามาก กังวลก็เลยต้องเข้ามาช่วยด้วย
ใช่
แล้วก็เป็นไปตามที่คาดคิดก็คือลูกค้าเนี่ยขึ้นแบบทั้งสองเจ้าเลย
ใช่ ค่ะเราก็ต้องขอบคุณทีม inspector ของทีม2นะคะ ที่เข้ามาช่วยเหลือทีมเราทีมหนึ่ง
ใช่
ซึ่งเจอศึกใหญ่คือ ลูกค้าต้องจบแบบภายในเดือนนี้นะคะ ทั้งสองเจ้าเช้าบ่ายเลย ตอนนี้เราก็ให้ทีมงานเข้าวัดพื้นที่กันเลยนะคะ มีอะไรจะสารภาพค่ะ ลืม GoPro ไว้ค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ลูกค้าต้องวนรถกลับมานะคะ ดีนะคะ ทุกคนนี้เขารอเราอยู่ค่ะ มาแล้วค่ะพี่
โอเค ก็เบื้องต้นก็ รับผิดชอบตัวเองด้วยการเดิน
ขึ้นไปชั้น10วิ่ง
รับผิดชอบตัวเองด้วยการเดินไปเอากล้องที่ลืมไว้กับทางห้องของลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ ดีนะคะว่าลูกค้ายังไปไม่ไกล เหนื่อยมากแดดก็ร้อน
ลูกค้าไปไม่ไกลแต่ว่าทีมงานเราอีกคนนึงไปไกลแล้วครับตอนนี้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้หิวข้าวล่าสุด
ครับสวัสดีครับก็วันนี้เรามาอยู่กับทาง interior นะครับผมก็เป็นงานของลูกค้าท่านหนึ่งเป็นงานของงานคอนโดครับจะเป็นสไตล์ minimal and มูจิจะเป็นโทนสีเรียบๆลายไม้สีโทนอ่อนนะผมก็อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่อง detail งานกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเอาจริงถ้าสไตล์เนี้ยสไตล์มินิมอลเนี่ยเอาจริงมันจะเน้นความเรียบง่ายแหละครับที่ใช้แบบโทนสีสบายตาอยู่แล้วแบบดูโล่งดูโปร่งพวกนี้ครับผมก็อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นก็จะเป็นเหมือน ต้องการเป็นบิวทีวี เป็นชั้นลอยนะครับผมตรงโซนทางเข้าครับก็จะเป็นเหมือนตู้เก็บของกับ daybed เอาไว้สำหรับนั่งตอนบีบมาตอนแรกก็เหมือนไว้วางของวางรองเท้าทางเข้าบ้านนะครับผมจะมี3ห้องอันนี้เป็นห้องแรกแล้วก็อันนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งก็ห้องนี้จะใช้เป็นโทนสีขาวจะมีพวกตู้เสื้อผ้าหัวเตียงพวกนี้ก็จะเป็นโทนสีขาวใช้ไม้สีขาวเล่นไปแล้วก็มาต่ออีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้นี่จะเป็นคุมโทนเรื่องของลายไม้แล้วเป็นใช้ลายไม้บวกกับสีขาว อันนี้จะมีเรื่องของการ built-in ตู้เสื้อผ้าเข้าช่องถ้าสังเกตดูเราจะใช้เป็นงานบานเลื่อนครับผมบวกกับอันนี้จะมีการกุบิวหัวเตียงแล้วก็ซ่อนไฟ LED เข้าไปหลังนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวยังไงไปดูหน้างานจริงกันอีกทีนึง
สวัสดีครับวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการศุภาลัยพาร์ควันนี้พามาชมการตกแต่ง built-in ที่เป็นสไตล์มูจิสำหรับงานคอนโดนะครับอาจจะถูกใจหลายๆท่านเลยเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ในส่วนแรกนะครับจะเป็นบริเวณจากทางเข้าของหน้าห้องเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของสูงตั้งแต่พื้นจนถึงฝ้าด้านบนเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่ค่อนข้างแตกต่างจากงานที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะครับในส่วนของหลังตู้เองนะถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวอาจจะมีระยะมี space เหลือค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ก่อให้เกิดการสะสมฝุ่นแล้วก็ทำความสะอาดได้ยากด้วยแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะเป็นหน้าบานเก็บของต่างๆนะครับซึ่งค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะเยอะเต็มพื้นที่บริเวณนี้เลยนะครับซึ่งบริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ที่จะเก็บรองเท้าได้ด้วยนะครับจังหวะที่เราจะใช้เรื่องของการใส่รองเท้าบริเวณนี้นะครับก็สามารถนั่งแล้วก็สวมใส่รองเท้าจากตรงนี้ได้เลยนะครับจริงๆดีไซน์มาค่อนข้างดีแล้วก็ตรงนี้โดยรวมแล้วเนี่ยสวยด้วยนะงามด้วยนะครับแล้วก็ถูกใจจริงๆผมเองถูกใจมากๆเลยในส่วนถัดมาครับก็จะเป็น living room โซนนี้เลยสำหรับพื้นที่ living room บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่กรุผนังตกแต่งตรงนี้แล้วก็จะมีเรื่องของลิ้นชักใช้งานต่างๆบริเวณนี้นะครับก็เป็นสไตล์มูจิใช้เรื่องของโทนสีลายไม้กับส่วนที่เป็นสีขาวเข้ามาเป็นองค์ประกอบนะครับในส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นลิ้นชักใช้งานนะครับแล้วก็เป็น soft close แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะใช้เรื่องของตัวคิ้วมาเพิ่มเรื่องของความเป็นเส้นสายที่จะให้มุมมองในลักษณะทรงสูงขึ้นมาด้วยนะครับจากคิ้วด้านหลังบริเวณนี้รวมถึงตัวปลั๊กสายสัญญาณสายไฟเบอร์ออปติกต่างๆเนี่ยเวลาอยู่ในส่วนที่เป็นผนังเดิมตรงนี้แล้วนะฮะเราก็ย้ายขึ้นมาบนโครงสร้างกรุผนังของเราแล้วก็รวมถึงสวิตช์ปิดเปิดไฟบริเวณนี้ซึ่งจริงๆเป็นไฟที่ครอบคลุมบริเวณระเบียงนะครับแล้วก็ย้ายขึ้นมาอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็ใช้งานได้ง่ายด้วยครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องนอนทั้ง2ห้องกันเลยครับ และในห้องนี้นะครับก็จะเลือกใช้ดีไซน์ที่เป็นลายไม้เนี่ยเป็นองค์ประกอบหลักซึ่งจะคล้ายคลึงกันกับส่วนของด้านนอกนะฮะตรงนี้จะเป็นรายละเอียดเรื่องของกรุฐานเตียงซึ่งฐานเตียงนะครับก็จะเป็นลายไม้ทั้งบริเวณหัวเตียงแล้วก็ฐานเตียงด้วยซึ่งก็เหมาะสำหรับวางตัวที่นอนตรงนี้นะครับเป็นสไตล์ทาทามิแล้วก็ในบริเวณหัวเตียงตรงนี้นะครับก็จะมีเรื่องของไฟ LED เข้ามาช่วยด้วยอันนี้ก็จริงๆเป็นเรื่องของดีไซน์แหละแล้วก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้ดูอบอุ่นแล้วก็โปร่ง feeling ในการใช้งานบริเวณนี้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนนอนหรือว่าอาจจะเป็นมุมที่เรานั่งเล่นตรงนี้ก็ได้ครับส่วนบริเวณทางด้านนี้วันที่รับบีฟเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าเป็นโต๊ะทำงานแต่จริงๆคอนเซปต์ของลูกค้าจริงๆอยากให้มุมนี้เป็นเรื่องของการวางต้นไม้ต่างๆก็สามารถรับแสงแล้วก็ต้นไม้ที่ ต้องการน้ำน้อยเนี่ยจริงๆไม่ต้องกังวลเรื่องของความชื้นต่อให้น้ำจะหกในบริเวณนี้นะครับก็ไม่ทำให้ตัวไม้เนี่ยพองแน่นอนรวมถึงด้านหลังนี้ก็ยังเป็นเรื่องของตู้เสื้อผ้าด้วยนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยเลือกใช้ไฟเป็นแบบสวิตช์ดอร์ก็คือเวลาเราเปิดหน้าบานแล้วตัวไฟในตู้ก็จะติดด้วยมีราวแขวนทั้งบนแล้วก็ด้านล่างส่วนด้านบนก็เก็บเรื่องของใช้งานต่างๆค่อนข้างจะกว้างเลยหน้าบานก็จะเลื่อนสลับกันได้ทั้ง2ด้านนะครับในส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของใช้งานต่างๆใหญ่แล้วก็ลึกมากๆแล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของที่เวลาจะปิดแล้วก็จะกระแทกนะฮะเพราะว่าเป็น soft close ตรงนี้เราดีไซน์ออกแบบมาให้อย่างดีนะครับ สวยด้วยนะงามด้วยนะจริงๆนะถูกใจมากๆเลยห้องนี้ ในส่วนของห้องนี้นะครับก็องค์ประกอบหลักๆเรื่องของโทนสีเนี่ยจะเป็นโทนสีขาวแล้วก็ห้องนี้ผู้ใช้เองก็จะเป็นน้องวัยเรียนนะครับศึกษาระดับปริญญาตรีก็ชอบความเป็นสีขาวเป็นพิเศษนะครับแล้วก็เรื่องของสไตล์เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆกับสไตล์มูจิซึ่งจะกรุแล้วก็เรื่องของที่นอนนะก็สามารถวางบริเวณด้านบนนี้ได้เลยนะครับจากสเปคของห้องนี้ค่อนข้างจำกัดนะครับก็ตามโครงสร้างแปลนห้องเดิมบริเวณนี้ก็จะเป็นผนังที่ลึกเข้าไปซึ่งก็ดีไซน์ออกมาเป็นตู้เสื้อผ้าในลักษณะนี้นะครับโครงสร้างก็ยังคงเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับด้านบนก็เก็บของใช้งานทั่วไปผ้านวมผ้าห่มแล้วก็มีราวแขวนทั้งส่วนด้านบนแล้วก็ด้านล่างซึ่งการใช้งานตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ดอร์ด้วยก็คือเวลาเราปิดตัวหน้าบานแล้วนะไฟในตู้เนี่ยก็จะดับอัตโนมัตินะครับแต่เวลาเราเปิดเนี่ยไฟก็จะเปิดแบบอัตโนมัติเช่นกันซึ่งก็เป็นหน้าบานเลื่อนทั้งสองด้านนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะครับก็จะเป็นลิ้นชักเก็บของใช้งานต่างๆด้วยครับก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ลึกมากๆเลยแล้วก็เป็น soft close ด้วยครับโดยรวมสีของห้องนี้นะครับก็ดูเป็นโทนสว่างแล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างขึ้นด้วยครับถัดมาก็จะเป็นส่วนบริเวณหัวเตียงตรงนี้นะครับจริงๆตรงนี้มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทางเราเนี่ยก็ดีไซน์แล้วก็เช็คเคลียร์เรื่องของระยะตัวมู่ลี่ที่ทางลูกค้าเนี่ยติดด้วยตรงนี้ไม่มีปัญหาในการใช้งานก็ สามารถเปิดปิดตัวมู่ลี่ตรงนี้ได้เลยไม่มีผลที่เกี่ยวเนื่องกับตัวโครงสร้างกรุผนังบริเวณนี้นะครับแล้วก็บริเวณหัวเตียงเนี่ยจริงๆก็จะมีเรื่องของช่องวางของอาจจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าเป็นแว่นตาของใช้งานต่างๆนะครับเวลาเราก่อนที่เราจะนอนเนี่ยก็สามารถวางไว้บริเวณนี้ได้รวมถึงถ้าจะใช้เรื่องของการชาร์จเรื่องอุปกรณ์ใช้งานต่างๆก็มีปลั๊กตรงนี้ไว้ให้ด้วยครับ1จุดส่วนบริเวณตรงนี้จริงๆไม่ใช่โครงสร้างกรุแบบธรรมดานะครับด้านในก็จะเป็น ชั้นเก็บของได้ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็ดีไซน์ออกมาได้ครบ แล้วก็ชั้นเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเพราะว่าเราเลือกใช้เป็นชั้น fix นะครับ แต่ว่าถ้ามีการเก็บของใช้งานต่างๆเนี่ยที่มีความสูงมากกว่าปกติจะมีชั้นนี้และชั้นนี้ที่ปรับได้ โอเคสำหรับรายละเอียดของห้องที่เป็นโทนสีขาวแล้วก็ให้อารมณ์ดูโปร่งโล่งก็จะมีประมาณนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสไตล์คอนโดที่เราพาท่านผู้ชมมาชมกันในวันนี้นะครับอาจจะถูกใจท่านผู้ชมหลายๆท่านเลยสำหรับ EP หน้าจะเป็นที่ไหนแล้วก็เป็นสไตล์ไหนเดี๋ยวเราไว้ติดตามชมกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ